ปิดท้ายช่วงนี้ครับด้วยช่องทางการลงทุนนะครับ โดยเราสามารถลงทุนในหุ้นต่างประเทศหุ้นระดับโลกได้ง่ายขึ้นผ่าน DRx นะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ Fractional Depository Receipt นะครับ ตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศ เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนซื้อขายหุ้นต่างประเทศผ่านตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ จุดเด่นคือสามารถซื้อขายเป็นหน่วยย่อยนะครับ ข้อดีคือยืดหยุ่นครับ สามารถส่งคำสั่งซื้อขายได้ทั้งแบบจำนวนเงินบาท หรือเป็นจำนวนหน่วย ซื้อขายตามเวลาตลาดหุ้นต่างประเทศที่หลักทรัพย์นั้นอ้างอิงนะครับ อย่างเช่นตลาดหุ้นอเมริกาเราก็ซื้อขายกันช่วงกลางคืนของบ้านเราแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ลงทุนผ่านแอป Streaming ที่ทุกท่านน่าจะมีกันอยู่แล้วนะฮะ ซื้อขายง่ายครับสำหรับผู้ที่มีบัญชีหุ้นอยู่แล้วเข้าไปที่แอป Streaming นะครับ กดที่ My Menu เลือก DRx นะครับ แล้วก็ Request DRx Trading เพื่อแจ้งความประสงค์ขอซื้อขาย DRx ก่อนนะครับ พอได้รับอนุมัติแล้วท่านก็ซื้อขายได้เลย ถ้าหากใครยังไม่มีบัญชีหุ้นนะครับ ก็ติดต่อโบรกเกอร์ผู้ให้บริการซื้อขาย DRx ก่อนนะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.setinvestnow.com/drx เลยครับ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสการลงทุนในหุ้นต่างประเทศที่น่าสนใจมาฝากกันนะคะ